เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อนะครับคันนี้เป็นนิสสันนะครับ Nissan Almera ปี สองพันสิบสาม ครับ เครื่องเกียร์ดี สีสันสวยงาม สวยเงาฉ่ำเลย Almera Eco Car รุ่นยอดนิยมนะครับ นั่งสบาย body กว้างขวาง ห้องโดยสารใหญ่ และประหยัดน้ำมันด้วยนะครับคันนี้เครื่องหัวฉีด หนึ่งจุดสอง ภาษีเมษาหกเก้านู่นเลยครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ ราคานี้เล่มชุดโอนครบ เจ้าของรับประกันการโอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลย คุ้มๆกิ๊บๆนะครับ ราคานี้แทบจะหาไม่ได้ครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบสาม นะครับ ซื้อไปใช้งานคุ้มค่าครับ ซื้อไปขายยังได้กำไรเลย ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆเลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ท่านใดสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง มาดูภายในกันต่อนะครับ มีแอร์แบ็กให้ด้วย แผงคอนโซลสวยงาม ไม่แตกหักไม่ชำรุด เบาะหนังไม่ขาด ฝ้าเพดานสะอาด ระบบไฟติดครบ กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ เครื่องเสียงใช้ได้ครบครับ อุปกรณ์แม่แรงยางอะไหล่ก็มีให้พร้อม ห้องเครื่องเดิมๆเลยครับ เดิมๆ สวยๆ แห้งๆ ไม่มีรอยชนหนักครับ พิกัดดูรถอยู่ปราจีนบุรี เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับ สามารถติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยครับ สวัสดีครับ